BaNANA Top 10 คลิปนี้ขอแนะนำ 5 โน้ตบุ๊คขายดีประจำเดือนตุลาคม ประจำปี 2024 ราคาและโปรโมชั่นในคลิปนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลง ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ASUS Vivobook Go 15 โน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กสายพกพาที่มีน้ำหนักเบาเอาไปใช้งานที่ไหนก็ได้ และยังมีสเปคการใช้งานที่เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาทำงานทั่วๆไป ตัวดีไซน์มากับความเรียบหรูมีน้ำหนักเบาเพียง 1.63 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งใช้งานได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ใส่กระเป๋าทรงไหนไปใช้งานก็สะดวก ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อก็ให้มาครบๆประกอบไปด้วย USB Type A 2.0 USB Type A 3.2 USB Type C 3.2 Gen 1 HDMI และ 3.5 มิลลิเมตรมาพร้อมกับเว็บแคม 720p พร้อมไมค์โดยรวมเพียงพอต่อการใช้งานเลยทีเดียว ตัวสเปคมากับ Intel Core i3 N305 การ์ดจอ Intel UHD Graphics RAM 16 GB SSD 512 GB ก็ต้องบอกเลยว่าเพียงพอสำหรับการใช้เรียนหรือทำงานเอกสารทั่วไป เพราะเครื่องนั้นแรงพอสมควร สามารถเปิดไฟล์หนักๆได้ หรือใช้แอปหลายแอปพร้อมกันก็ยังเอาอยู่ หรือเอาไปออกแบบเบาๆก็ไหว และที่สำคัญตัวจอสามารถกางได้ถึง 180 องศาทำให้เราสามารถปรับองศาให้เหมาะสมกับท่านั่งของเราได้สำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปดูหนังฟังเพลงก็ยังเหมาะด้วยหน้าจอ 60 เฮิรตซ์ขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วความละเอียด Full HD ให้สีสันของจอที่โอเค ดูหนังได้ดี เป็นลำโพงสเตอริโอให้เสียงดังดีฟังเพลงกันได้เพลินๆ ใครอยากได้โน้ตบุ๊กใช้งานทั่วไป แบตอึดพกพาสะดวก เน้นทำงานทั่วไป ดูหนังฟังเพลงก็จัดตัวนี้ไปได้เลย ASUS Vivobook Go 15 ราคา 11,990 บาท Acer Aspire Lite 16 โน้ตบุ๊กตัวนี้ขยับสเปคขึ้น แต่ยังคงอยู่กับโน้ตบุ๊กที่ใช้งานทั่วๆไป เล่นเกมออนไลน์ได้ เน้นพกพา และได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นมาทำให้มีพื้นที่ทำงานเยอะขึ้น ตัวดีไซน์มันในสไตล์โน้ตบุ๊กทำงานสไตล์ Acer มากับสีเงินทั้งเครื่อง วัสดุเป็นพลาสติกคุณภาพดี น้ำหนักเพียง 1.7 กิโลกรัมเท่านั้น ยังพกพาไปทำงานนอกบ้านได้สะดวก ตัวพอร์ตการเชื่อมต่อยังมีมาให้ครบทั้ง USB Type A 3.2 3 พอร์ต USB Type C 3.2 1 พอร์ต Micro SD 1 พอร์ต HDMI และ 3.5 มิลลิเมตรส่วนเว็บแคมก็มีให้มาพร้อมใช้งาน เรื่องการใช้งานก็ค่อนข้างครอบคลุม ใช้งานหนักๆได้ดีขึ้น สามารถเล่นเกมออนไลน์ ออกแบบตัดต่อง่ายๆ พอไหว หรือจะเอาไปดูหนังฟังเพลงใช้งานทั่วไปได้ไม่มีปัญหา เพราะมากับ Intel Core i5 1235U พร้อมการ์ดจอ Intel Iris Xe ที่ใช้งานดีเรื่องงานภาพและวิดีโอ ส่วนแรมเป็น DDR5 16 GB SSD 512 GB และยังมาพร้อมกับ Windows 11 และ Microsoft ของแท้พร้อมใช้งาน ตัวหน้าจอเป็นจอ IPS ขนาด 16 นิ้ว พื้นที่ใช้งานเพิ่มขึ้นความละเอียด Full HD และค่าสีที่ใช้งานได้ตรง 45% NTSC เอาไปดูหนังออกแบบกราฟิกได้สีไม่เพี้ยน คมชัดทุกมุมมอง จากสเปคทั้งหมดก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่อยากได้โน้ตบุ๊กสายพกพาราคาคุ้มค่าที่ใช้งานได้ในระดับสูง วัยเรียนวัยทำงานใช้ได้หมด Acer Aspire Lite 16 ราคา 15,990 บาท Lenovo Ideapad Slim 3 โน้ตบุ๊กตัวนี้ยังคงอยู่กับโน้ตบุ๊กตัวประหยัดเน้นใช้งานทั่วไป แต่ก็ขยับสเปคการใช้งานและดีไซน์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง Lenovo Ideapad Slim 3 ถือเป็นโน้ตบุ๊กที่มีดีไซน์เหมาะสำหรับการทำงานมาก ๆ ด้วยความทนทานระดับมาตรฐานทางทหาร และวัสดุที่ใช้ก็ดูพรีเมียมเรียบหรู และมีความเบาและบางไม่แพ้รุ่นอื่น ๆ เป็นโน้ตบุ๊กขนาดเล็กยอดนิยมสำหรับสายทำงาน ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ IPS ขนาด 14 นิ้วความละเอียด Full HD ที่มีมาตรฐานช่วยตัดแสงสีฟ้า ให้เราทำงานอยู่กับจอได้นานไม่เมื่อยล้าสายตา ใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนตัวลำโพงก็คุณภาพด้วยระบบ Dolby Audio ให้เสียงดังรอบทิศดูหนังได้feeling สุดๆ เรื่องสเปคก็ให้มาดีด้วยครับ Intel Core i5 12450H 8 Core 12 Thread ทำงานกับ RAM LPDDR5 16 GB SSD 512 GB และการ์ดจอ on CPU อย่าง Intel UHD มาพร้อมกับ Windows 11 และ Microsoft Office ให้ใช้ฟรีๆ เรียกว่าเปิดเครื่องมาก็พร้อมใช้งานได้ทุกอย่าง จะงานเอกสารงานออกแบบง่ายๆ ก็พร้อมทำได้เลย ขึ้นชื่อ IdeaPad แล้วเนี่ยยังไงก็ออกแบบมาเพื่อการทำงานที่ดีแน่นอนครับ เพื่อนๆพนักงานออฟฟิศอยากได้โน้ตบุ๊กไว้ทำงานแรงๆ ดีไซน์เรียบๆ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์สุดๆ Lenovo Ideapad Slim 3 ราคา 18,990 บาท HP Victus 15 มาที่โน้ตบุ๊ก gaming รุ่นเดียวใน list นี้กันบ้าง ซึ่งเรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ราคาก็ดี คุณภาพก็ดี เล่นเกมได้ทั้งเกมออนไลน์และเกมระดับ Triple A แถมยังทำงานหนักๆ อย่างการตัดต่อและออกแบบได้ด้วย HP Victus 15 มากับ CPU ตัวแรงอย่าง AMD Ryzen 5 8645HS 6 Core 12 Thread มาพร้อมกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 2050 ทำงานร่วมกับ RAM DDR5 16 GB และ SSD ขนาด 512 GB ส่วนหน้าจอเป็นหน้าจอ IPS 144 Hz ขนาด 15.6 นิ้วความละเอียด Full HD รองรับค่าสี 45% NTSC ซึ่งดูจากสเปคโดยรวมแล้วแม้ว่า CPU และการ์ดจอจะเป็นตัวเริ่มต้น แต่สามารถการันตีเรื่องการเล่นเกมได้ทุกเกม เกมออนไลน์ทั่วๆไปอย่าง Counter Strike Valorant FIFA Online หรือ LOL ก็เล่นได้สบายๆ ส่วนเกมระดับ Triple A ถามว่าเล่นได้ไหม ก็ต้องตอบเลยว่าเล่นได้ สามารถเปิด frame rate กราฟิกระดับสูงได้เลย เล่นได้ลื่นไม่มีสะดุด ขนาด Black Myth Wukong เกมกินสเปคสุดโหดก็ยังเล่นได้ นอกจากเรื่องเล่นเกมแล้วครับก็ยังสามารถทำงานหนักๆได้อย่างที่บอกครับ พวกตระกูล Adobe ก็สามารถใช้ได้ จะตัดต่อโปรเจกต์ใหญ่ๆไฟล์ 4K เอาอยู่ หรือจะเอาไปแต่งรูปออกแบบหลายๆ layer ก็ทำได้ ด้วยจอที่สีตรงคมชัด และเครื่องมีความแรงก็เหมาะกับสายงานด้านนี้ และมี Wi-Fi 6 ที่รวดเร็วสำหรับการส่งไฟล์งานหรือโหลดไฟล์หนักๆได้อีกด้วย ปิดท้ายกับดีไซน์ที่มีความเรียบๆไม่ดู gaming จนเกินไป นอกจากนี้ยังมีความบางเบาและพกพาไปเล่นเกมหรือทำงานนอกบ้านได้ พอร์ตการเชื่อมต่อก็ครบขาดเพียงแค่พอร์ตแลนเท่านั้น HP Victus 15 ตัวนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้โน้ตบุ๊ก gaming ราคาประหยัดที่รองรับการทำงานและเล่นเกมในระดับสูง ถือเป็นโน้ตบุ๊กที่น่าใช้งานอีกตัวหนึ่งเลย HP Victus 15 ราคา 22,990 บาท MSI Modern 15H AI ปิดท้ายกันด้วยโน้ตบุ๊กที่ครบเครื่องเรื่องการทำงาน ตอบโจทย์ตั้งแต่งานเบาๆ งานทั่วๆไป รวมถึงสายงาน content creator เพราะมี AI มาช่วยในการทำงานให้เร็วยิ่งขึ้น และยังเหมาเรื่องเล่นเกมไปได้ด้วย MSI Modern 15H AI มากับดีไซน์ที่สมชื่อรุ่น มีความโมเดิร์นน่าใช้งาน ตัวเครื่องมาความบางและเบา สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก และทนทานเพราะมีมาตรฐาน 810H Military Standard ตัวคีย์บอร์ดมีไฟในตัวสวยงาม และทัชแพดที่ใหญ่ใช้งานกำลังพอดี มีกล้องเว็บแคมในตัว ด้านพอร์ตการเชื่อมต่อมาให้ครบครับ ทั้ง USB Type C 3.2 Gen 2 ที่รองรับ PD Charge USB Type A 3.2 Gen 1 3 พอร์ต Micro SD Card 1 พอร์ต และ HDMI 2.1 ที่รองรับการส่งสัญญาณภาพระดับ 4K 60 Hz ส่วน Wi-Fi เป็นเวอร์ชัน 6E และ Bluetooth 5.3 อย่างที่บอกครับว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ทำงานได้ดี เพราะมันมากับ Intel Core Ultra 7 155H 16 Core 22 Thread ที่มีทั้ง P Core E Core และ LPE Core ใช้งานได้แรงเหลือๆ แต่ก็ไม่ได้แรงแค่ CPU เท่านั้น ตัวนี้การ์ดจอก็มากับ Intel Arc Graphics การ์ดจอตัวแรงที่ทำงานด้านภาพและวิดีโอก็ดี หรือจะเอาไปเล่นเกมก็ได้ ส่วนแรมให้มาที่ 16 GB และ SSD 1 TB เพียงพอต่อการทำงานแบบ Multitasking หลาย ๆ แอป และมีพื้นที่เก็บไฟล์งานหนัก ๆ กันแบบจุก ๆ ส่วนหน้าจอเป็นหน้าจอ IPS ขนาด 15.6 นิ้วความละเอียด Full HD ดูจากสเปคโดยรวมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้ครอบคลุมทุกอย่าง เล่นเกม Triple A ก็ได้ ทำงานตัดต่อออกแบบก็ดี เอาไปสตรีมมิ่งก็ยังได้ และที่สำคัญโน้ตบุ๊กตัวนี้มี AI พร้อมตัวประมวลผล NPU ในตัวมาให้แล้ว ทั้ง AI Windows Copilot ที่แสนฉลาด AI ในแอปของ Adobe และ Microsoft และ AI ของ MSI เอง ที่จะมาทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องดียิ่งขึ้น ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นแน่นอน MSI Modern 15H AI ราคา 25,990 บาท ใครที่สนใจโน้ตบุ๊กตัวไหนครับ สามารถไปจัดกันได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือช็อปออนไลน์ก็ได้ที่ www.bnn.in.th และแอป BNN ออนไลน์ทั้ง iOS และ Android รับรองจัดรุ่นไหนไปก็ไม่ผิดหวังแน่นอน และก่อนจะจากกันไปครับ ขอถามเพื่อนๆกันหน่อยว่าอยากให้ BaNANA ของเราทำคลิปแนะนำสินค้าอะไรกันอีก สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยที่ใต้คลิปนี้ ส่วน BaNANA Top 10 คลิปนี้ทีมงาน BaNANA ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ